มาเช็คดวงรายสัปดาห์กับ ทาโรต์ สตอรี่ อาทิตย์นี้ดวงใครจะรุ่งพุ่งปัง เลือกชุดคำทำนายหมายเลข หนึ่งถึงสาม แล้วไปฟังคำทำนายกันครับ คำทำนายของไพ่ชุดหมายเลขหนึ่งนะครับผมการงานเนี่ยมองว่ามีโอกาสที่ได้เริ่มต้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆมีการขยับขยายร้านค้าขยับขยายสาขามีแฟรนไชส์นะครับผมมีการขยายไปต่างที่ต่างถิ่นมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยได้รับมอบหมายงานที่เกี่ยวข้องกับการประสานงานพูดคุยติดต่อเจรจานะครับผมทางด้านการเงินพ่อหมอมองว่าค่อนข้างดีเลยนะอาทิตย์นี้มีโชคลาภจากต่างถิ่นต่างแดนการเงินได้มาใช้ไปคล่องตัวดีไม่มีติดขัดนะครับมีเงินสักก้อนหนึ่งคิดจะลงทุนทำอะไรต้องศึกษาให้รอบคอบให้ดีก่อนตัดสินใจนะครับความรักคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยนะจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต้องอาศัยระยะเวลาการเรียนรู้กันไปสักพักหนึ่งนะครับคนมีคู่ยังรักใคร่กันดีมุ่งมั่นมุ่งมั่นสร้างฐานะสร้างครอบครัวพากันไปท่องเที่ยวสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะชาร์จพลังกายพลังใจกันบ้างนะครับไพ่จิตวิญญาณอาทิตย์นี้ยังมองว่าต้องวางแผนนะทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบนะครับอยู่ใน safe zone คิดแล้วต้องทำถึงจะประสบความสำเร็จปลดล็อกตัวตนของคุณแล้วเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆสักทีนะครับผมโดยรวมมองว่ายังโดดเด่นในเรื่องของการทำมาค้าขายนะการติดต่อสื่อสารออนไลน์การต่างประเทศได้เงินทองไม่มีติดขัดเลขเด่นประจำสัปดาห์ได้แก่เลขสองเลขหนึ่งเลขสี่และเลขสามครับผม สำหรับชุดไพ่หมายเลขสองนะครับด้านการงานอาทิตย์นี้บอกเลยว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหงุดหงิดใจคิดเล็กคิดน้อยได้อะไรมาก็ไม่ถูกใจอยากให้คนมาเอาอกเอาใจนะครับอยากพักผ่อนพักร้อนอยากออกไปเที่ยวไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลยก็ว่าได้ในอาทิตย์นี้นะการเงินมีโชคลาภจากเด็กมีคนคอยเมตตาแบ่งปันนะครับอาจจะได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าได้เงินตกเบิกเงินโบนัสนะครับเงินจากดอกเบี้ยที่เรารอคอยก็มีโอกาสได้เช่นกันด้านความรักคนโสดต้องบอกว่ามีคนเข้ามานะแต่เราก็เลือกเยอะเลือกมากไม่พอใจนั่นไม่พอใจนี่นะครับคนมีคู่รู้สึกหงุดหงิดใส่กันนะเบื่อหน้าพูดจาไม่เข้าหูบ่นนั่นบ่นนี่นะครับรำคาญกันบ้างนิดๆหน่อยๆพอประมาณนะครับชวนกันไปไหว้พระทำบุญนะบริจาคทานหรือเสริมดวงความรักความสัมพันธ์ก็จะดียิ่งขึ้นนะครับให้จิตวิญญาณบอกว่าอาทิตย์นี้นะอยากจะพักผ่อนพักร้อนได้เงินมาก็ใช้เงินหาความสุขให้กับตนเองบ้างให้รางวัลตัวเองบ้างนะครับไปทานอาหารอร่อยๆไปร้านค้าร้านคาเฟ่นะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะปล่อยใจปล่อยจอยละทิ้งความเครียดลงบ้างก็จะดีนะครับเลขเด่นประจำสัปดาห์ได้แก่เลขหกเลขสี่เลขหนึ่งและเลขเก้าครับผม สำหรับชุดไพ่หมายเลขสามนะด้านการงานอาทิตย์นี้ต้องบอกว่าหนักหนาเอาการพอสมควรนะครับเจ้านายจู้จี้จุกจิกสั่งงานแล้วคำไหนคำนั้นต้องเป๊ะต้องปังนะครับต้องได้ดั่งใจยังต้องลุยงานเต็มที่นะเต็มกำลังรู้จักแบ่งกระจายงานวางแผนให้รอบคอบนะครับระวังเรื่องของหายเอกสารหายหรือการโดนฉกขโมยผลงานก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในอาทิตย์นี้ การเงินค่อนข้างมั่นคงดีนะ หาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงเงินอ่ะค่อนข้างดีเลย แต่ก็หมดไปกับการเข้าสังคมนะ การใช้จ่ายภาษีสังคมก็ต้องมีบ้างนะครับผมระวังอย่าเซ็นค้ำประกันให้ใครโดยเด็ดขาดนะ ระวังการถูกเบี้ยวหนี้หรือการผิดสัญญาด้วยนะครับ ด้านความรักคนโสดยังมองว่ายังโสดนะทำแต่งานภาระเยอะปัญหาก็เยอะนะครับ ไม่มีเวลาสนใจมองหน้าใครเลยทีเดียว คนมีคู่รักใคร่กันดีมั่นคง แต่ความโรแมนติกจะลดลงบ้างนะ ต่างฝ่ายก็ต่างมีภาระหน้าที่ของตนเองนะครับไพ่จิตวิญญาณมองว่าอย่ามัวแต่ทำงานอย่างเดียวนะ ลองทำบุญบริจาคทานแก่ผู้ยากไร้ดูบ้างนะครับ ยิ่งให้เราก็ยิ่งได้ทำตามกำลังตามความสามารถและจะได้สิ่งดีๆตอบแทน เลขเด่นประจำสัปดาห์ได้แก่เลขสอง เลขสาม เลขเจ็ด และเลขหกนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ชุดคำทำนายเลขหนึ่งถึงเลขสามนะครับ ตรงไม่ตรงยังไงฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ